กองทัพพีคเผยรูปคู่คุณแม่สวยมาก แถมดีกรีไม่ธรรมดาสำหรับพระเอกกองทัพพีคหล่อเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะ เพราะถ้าใครได้ติดตามจะรู้ดีว่ากองทัพนั้นเป็นทั้งพระเอก นายแบบ แล้วยังเป็นนักร้องอีกด้วย ที่สำคัญหล่อบาดใจมาก โดยกองทัพนั้นเป็นลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างปราบยุทธพิชัย และธัญวรรณแดงทรัพย์ โดยส่วนใหญ่แล้วแฟนๆจะได้เห็นโมเมนต์ของคุณพ่อกับลูกชาย แต่ล่าสุดกองทัพได้ออกมาโพสต์ภาพคู่คุณแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ พร้อมระบุว่า To the best mom Happy Mother Day นะครับ at nut underscore thanya love you to the moon and back and happy Mother Day to all the loving and amazing mom out there บอกเลยค่ะว่าคุณแม่ของกองทัพนั้นสวยออร่ามากๆ แถมยังมีประวัติที่ไม่ธรรมดาเลยด้วย แม่นุชนั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยระดับประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะมีดีกรีเป็นถึงนางงาม เป็น ยี่สิบ คนสุดท้ายจากเวทีนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีเดียวกันกับออนอนงปัญญาวงศ์ โดยตอนนั้นใช้ชื่อในการประกวดว่าธัญวรรณทรัพย์เจริญ นอกจากนี้ยังเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายจากเวที Miss Thailand World สองพันสามสิบห้า ปีเดียวกันกับลูกเกดเมทินี และเคยประกวดเวทีระดับประเทศอีก สอง ครั้ง โดยยังเคยใช้ชื่อในการประกวดว่าชนธิดาบุญญาวนิชไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ